ชื่อเรื่อง จอมมารเจ้าเล่ห์กับกวางผู้ซื่อสัตย์ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าลึกที่มีความงดงามและอุดมสมบูรณ์ มีสัตว์ป่านานาชนิดอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข ทว่าในป่านั้นมีจอมมารเจ้าเล่ห์ชื่อลูซิฟ ที่ชอบใช้กลอุบายเพื่อหลอกลวงสัตว์อื่นๆ และยึดครองสิ่งที่ไม่ใช่ของตน วันหนึ่ง ลูซิฟได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับกวางผู้ซื่อสัตย์ชื่อเบล เบลเป็นสัตว์ที่ซื่อสัตย์และเป็นที่รักของสัตว์ทุกตัวในป่า ลูซิฟเห็นโอกาสที่จะใช้ความเจ้าเล่ห์ของตนเพื่อหลอกลวงเบลและสัตว์อื่นๆ ลูซิฟจึงปลอมตัวเป็นกวางอีกตัวหนึ่ง เพื่อเข้าไปหาพวกกวาง กล่าวว่า "สวัสดีทุกท่าน ข้าคือกวางที่มาจากป่าอีกฝั่ง ข้ามีความสามารถในการหาน้ำและอาหารในช่วงฤดูแล้ง ข้าอยากเข้าร่วมกลุ่มกับพวกท่าน" เบลรู้สึกยินดีและต้อนรับลูซิฟเข้าร่วมกลุ่ม โดยไม่รู้ว่าลูซิฟคือจอมมารเจ้าเล่ห์ที่ปลอมตัวมา หลายวันผ่านไป ลูซิฟเริ่มแสดงท่าทีที่ไม่ซื่อสัตย์ โดยขโมยอาหารและทำลายแหล่งน้ำ แต่ก็สามารถหลบหลีกข้อกล่าวหาได้ทุกครั้ง ด้วยความเจ้าเล่ห์ของตน วันหนึ่ง เบลเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติ เขาตัดสินใจที่จะตรวจสอบเรื่องนี้อย่างจริงจัง เขาจึงวางแผนให้สัตว์ในป่าช่วยกันสอดส่องดูแลและเก็บหลักฐานเกี่ยวกับการกระทำของลูซิฟ ในที่สุดสัตว์ทุกตัวก็สามารถจับลูซิฟได้ พร้อมหลักฐานที่ไม่สามารถปฏิเสธได้ เบลจึงเรียกสัตว์ทุกตัวมารวมตัวกันและเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับลูซิฟ ลูซิฟพยายามปฏิเสธแต่ก็ไม่สำเร็จ เบลกล่าวว่าความเจ้าเล่ห์และความโกหกอาจทำให้เจ้าประสบความสำเร็จในระยะสั้น แต่สุดท้ายความจริงก็เปิดเผย ความซื่อสัตย์และความยุติธรรมเป็นสิ่งที่สำคัญในการใช้ชีวิตร่วมกันอย่างสงบสุข สัตว์ทุกตัวในป่าต่างเห็นด้วยและขับไล่ลูซิฟออกจากป่า ตั้งแต่นั้นมาสัตว์ในป่าก็ยิ่งเชื่อมั่นในความซื่อสัตย์และความยุติธรรม และพวกเขาก็อยู่ด้วยกันอย่างสงบสุข คำสอนจากนิทานเรื่องนี้คือ ความเจ้าเล่ห์และความโกหกอาจทำให้เราประสบความสำเร็จในระยะสั้น แต่สุดท้ายความจริงก็จะเปิดเผย ความซื่อสัตย์และความยุติธรรมเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการใช้ชีวิตร่วมกันอย่างสงบสุขและความมีมีความสุข
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะคะ ขอบคุณค่ะ